บุญการถวายผ้าจำนำพรรษา การถวายผ้าจำนำพรรษาเป็นประเพณีในทางพระพุทธศาสนา ที่นิยมทำกันมาตั้งแต่โบราณ โดยมีความเชื่อว่าเป็นการสะสมปัจจัยไว้สำหรับการเดินทางไปสู่ภพต่อไป เมื่อยามสิ้นอายุขัย จะได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดา เสวยทิพยสมบัติอยู่ในสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ อีกทั้งการถวายผ้าจำนำพรรษายังเป็นการช่วยสนับสนุนและรักษาประเพณีอันดีงามของชาวพุทธไว้ ไม่ให้สูญสลายไปตามกาลเวลา ผ้าจำนำพรรษาคือผ้าสำหรับถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ผู้จำนำพรรษามาแล้วครบ 3 เดือน เมื่อเริ่มเข้าพรรษาจนถึงออกพรรษา ซึ่งจะเป็นผ้าที่ใช้ในส่วนไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นสบงหรือจีวร โดยนิยมถวายในช่วงแรม 1 ค่ำเดือน 11 จนถึงกลางเดือน 12 แต่ในบางกรณีจะอนุญาตเป็นพิเศษสำหรับพระภิกษุผู้ได้กรานกฐิน ให้ขยายเวลาในการถวายออกไปอีก จนถึงช่วงกลางเดือน 4 แต่สำหรับพระภิกษุบางรูปที่ได้รับผ้าจำนำพรรษาเร็วกว่ากำหนด เพราะมีผู้รีบร้อนโดยถวายก่อนด้วยความจำเป็น ก็สามารถรับไว้ได้ แต่เรียกผ้านั้นว่า อัจเจกจีวร ผ้าจำนำพรรษา นับเป็นผ้าที่มีความจำเป็นต่อพระภิกษุสงฆ์อย่างมาก มาตั้งแต่สมัยพุทธกาล และมีสาเหตุมาจากการที่หลังจากออกพรรษา พระภิกษุสงฆ์จำเป็นต้องเดินทางไปยังที่ต่างๆ เพื่อสั่งสอนพระธรรมและเผยแผ่พระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าจึงทรงอนุญาตให้รับผ้าจำนำพรรษาไว้ใช้ในโอกาสต่อไป